นายอำเภออุทุมพรพิสัย เปิดโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติและปลูกต้นไม้ประจำปี 2568 ที่บริเวณป่าสาธารณะ ป่าโนนซัก บ้านยาง ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นายพศิน ทาศิริ นายอำเภออุทุมพรพิสัยเป็นประธาน เปิดโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติและปลูกต้นไม้ประจำปี 2568 โดยมีนายขวัญชัย ม่วงมิตร รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง นายทิวา รุ้งแก้ว ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษ และนายศักดิ์ชาย ชัยสาร ผู้ใหญ่บ้าน บ้านยาง หมู่ 6 นำข้าราชการอำเภออุทุมพรพิสัย สมาชิกและข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง ประชาชนและนักเรียนในพื้นที่ตำบลสำโรง ร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่ประมาณ 20 ไร่ จำนวน 2,000 ต้นค่ะ ประกอบด้วยต้นยางนา ต้นประดู่ ต้นตะเคียน ต้นขี้เหล็ก เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เพื่อร่วมกันฟื้นฟูป่าไม้ให้อุดมสมบูรณ์ ให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากไม้ที่ปลูกได้ เพื่อสร้างความชุ่มชื้น เพิ่มออกซิเจนในอากาศและลดสภาวะโลกร้อน และเพื่อเป็นการสร้างระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลกับธรรมชาติ และร่วมกันตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของการมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรพืช สัตว์ และทรัพยากรชีวภาพ ที่มีอยู่ในพื้นที่ของตำบลสำโรงต่อไป News24 สถานีประชาชน บุญทัน ทุศรีวรรณ ภาพข่าว ภัทรดาสุวรรณรายงาน